วันนี้ พี่หนูจะอาบน้ำให้มะลิ การอาบน้ำให้มะลิเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องไม่ยอมใช้ น้องไม่ยอมอาบด้วย ฝักบัว ที่ไป อากาศมันหนาวก็เลยฝนมันตกก็เลยน้ำมันเย็น ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเอาผสมมาใส่นี่ เป็นหมาที่อาบน้ำยากมากๆเลยตั้งแต่เลี้ยงหมามา ร้านมารวย อ่างเปาก็อาบยากมาลินี่ยังค่อยยังชั่วหน่อย มาลิเขาเป็นหมาน่ารัก เขาน่ารักนะ ทนไม่ไหวแล้วค่ะเหม็นมาก อาบน้ำเขาไม่ยอมให้ลาดหัวเลย อาบยากมากอาบยากมากเขาเป็นหมาที่ไม่ยอมให้ลาดหัว อุ๊ยไม่เอาเลยเอาอีกแล้วนะมะลิ เนี่ยเขาเป็นหมาที่อาบน้ำยากมาก สมัยก่อนเขาคงอยู่กับเจ้าของที่เขาอาบด้วยน้ำก๊อกอะค่ะ ลาดหัวไม่ได้เลยอะ เขาจะกลัวมากน้ำลาดหัวมะลิ มะลิมะลิแม่ยังไม่ได้ใส่ยาเลย อยู่เฉยๆลูกแล้วแม่จะอาบให้หนูได้ยังไงล่ะ นะ แทบจะฆ่ากันเวลาอาบน้ำ เนี่ย มะลิมะลิเนี่ยดูสิเห็นไหม เขาไม่ยอมเลย ว่าอาบน้ำจะฆ่ากันตาย แม่รดน้ำแม่ล้างน้ำหน่อย มะลิ มะลิอย่าหนีสิลูก มะลิ เนี่ยอาบยากมาก หาที่ไปจับไปให้เขาอาบที่ร้านตายแน่เลย อันนี้ เป็นหมาที่อาบน้ำยากมากไปไหน มาแม่อาบน้ำให้ก่อน มันเหม็นมากเลย มันเหม็นนะลูก ตัวเหม็นมากค่ะ ไม่ได้อาบตั้งหลายเดือนละ หมาเราอาบน้ำยาก อาบน้ำง่ายเห็นจะเป็นเงินล้านกับมารวย มารวยชอบให้อาบน้ำให้ มารวยกับเงินล้าน เมื่อกี้ไม่ชอบเลยแม่ อั่งเปาก็ไม่ชอบ อั่งเปาตายไปแล้ว อาบฝักบัวไม่ได้เลย ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งไอ้